ไม่ได้ สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ดาด้าจะมา ให้ดูปลาดุกร้านะคะ ปลาดุกร้าโฮมเมดนะคะ ที่เราทำสดๆแล้วก็ส่งตรงถึงลูกค้านะคะ ปลาดุกร้านี่เป็นอาหารโบราณพื้นบ้านของภาคใต้นะคะ ก็วันนี้มาให้ดูแพ็คที่กำลังจะส่งลูกค้าจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เราทำเองเป็นปลาดุกร้าโฮมเมดนะคะสำหรับหลายท่านที่ โดนอะไรนะ หลายท่านที่ ไม่รู้จักว่าปลาดุกร้าคืออะไร ปลาดุกร้าเหมือนปลาเค็มไหม เดี๋ยวดาด้าค่อยใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ สำหรับที่บ้านปลาจะเป็นไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นไซส์ใหญ่นะคะ นี่ อร่อยค่ะ คือจะเค็มไม่มากนะคะ แล้วก็จะออกหวานหวานเล็กน้อยนะคะ หวานไม่เยอะ ก็คือว่าจะกลมกล่อมนะคะ สำหรับท่านที่ ทานข้าวไม่ได้ ทานอาหารไม่ได้ ก็ชอบอาหารพื้นบ้านอาหารโบราณก็ลองดูนะคะ ลองสั่งทานดูก็สามารถจะเข้าไปสั่งซื้อได้นะคะ ที่ Facebook หรือว่า แฟนเพจนะคะ ปลาดุกร้าป้าจิตนะคะ นี่นะคะ ได้ให้ดูนะ อันนี้กำลัง เตรียมส่งเลยนะคะ แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้นะคะ นี่ จะส่ง ในประเทศแล้วก็สามารถจัดส่งต่างประเทศได้นะคะ นี่ดาด้าก็ให้ดู ท่านไหนจะรับก็สามารถจะเข้าไปดูได้นะคะ ที่เพจปลาดุกร้าป้าจิตนะคะ สั่งล่วงหน้านิดนึง ถ้าท่านจะรับเยอะรับไปขายก็สั่งล่วงหน้านะคะ เพราะว่าปลาต้องใช้เวลาในการทำเนี่ย 5-7 วันนะคะ 5-7 วันในการทำต่อแผงต่อรอบนะคะ เราก็จะทำ เป็นแผงต่อแผงรอบต่อรอบนะคะ นี่นะคะ ท่านไหนจะรับก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะ ได้มาให้ดูวันนี้ทำสดๆเลยนะคะ แบบนี้นะ ปลอดภัยไร้สารเคมีนะคะ เด็กทานได้ผู้อาวุโสทานได้ค่ะ เป็นปลาดุกร้าจากทางใต้นะคะ เป็นอาหารโบราณพื้นบ้านของภาคใต้นะคะ เราทำเองขายเองนะคะ นี่ดาด้าเคยทำคลิปวิดีโอที่วิธีการทำตั้งแต่ขั้นตอนแรก เคยลงไว้ให้หลายคลิปมากนะ สอนการทำปลาดุกร้านะคะ เดี๋ยวดาด้าจะใส่ลิงก์ของเพจเอาไว้ให้นะคะ ท่านไหนจะสั่งซื้อก็เข้าไป สั่งซื้อหรือว่าดูผลิตภัณฑ์และก็ดูสินค้าได้นะคะ ที่เพจปลาดุกร้าป้าจิตนะคะ รวมทั้ง มีสินค้าอย่างอื่นนะคะ อีกหลายรายการนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ ส่วนปลาดุกร้าเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดจะสั่งไปขายหรือว่าสั่งเยอะๆก็ส่งได้ตามลำดับคิวนะคะ เพราะเราต้องทำสดรอบต่อรอบนะคะ นี่ค่ะ ส่วนมากปลาก็จะเป็นตัวใหญ่นะ ยกเว้นเป็นบางรอบนะคะ โอเคค่ะ ก็ท่านไหนที่ต้องการจะสั่งซื้อหรือว่าอยากลิ้มลองรสชาติว่าเป็นยังไงนะคะ ก็เข้าไปสั่งซื้อได้ เดี๋ยวดาด้าจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะ ตรงคอมเมนต์แรกค่ะ ขอบคุณค่ะ